จริงอย่างที่คุณกันบอกว่ะ fake news แม่งโคตรเยอะเลย ทุกคนต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่ระวัง fake news ด้วยนะ วันนี้เว้ย คุณกันจอมพลังอ่ะ แกโดน fake news เล่นงาน ก็คือว่ามันมีคนไปปั่นเว้ย ว่าแกอ่ะจะไปลงสสแกก็เลยต้องออกมาโพสต์แก้ข่าวว่า ยืนยันนี่ไม่ใช่ข่าวจริงเป็นข่าวปลอม ไม่ยุ่งและไม่เล่นการเมือง ไม่สังกัดพรรคไหน พวกคนนิสัยไม่ดีที่ชอบไปโจมตีแกอะแกก็บอกอยู่ว่าแกไม่ยุ่งการเมือง แกไม่ได้สังกัดพรรคไหน
ผมขออย่างหนึ่งก็คือ ผม ผมไม่อยากเป็นเครื่องมือใคร ผมไม่อยากให้การเมืองเอาผมไปใช้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบนี้
แกก็ยืนยันมาตลอดว่าแกไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ทำไมมึงไม่เข้าใจกันวะ
ถามว่าผมรู้จักกันไหมผมบอกรู้จักน้องรักผมมีอะไรไหมให้คนถามผมว่าเอ๊ะสรุป ธรรมนัสที่ทำให้กันดัง หรือกันทำให้ธรรมนัสดัง ผมสรุปเลยว่าน้องกันทำให้ผมดังไม่ใช่ผมทำให้กันดัง กันทำทั้งนั้นแหละครับ แต่กันก็พึ่งพาบารมีเราบ้างในการช่วยเหลือผู้คนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเราต้องมาเสริมกัน ผมเป็นนักการเมืองผมไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง เพราะผมชอบอยู่พรรคคือพรรคพวกกันพี่น้องเออ
ฉันรู้พวกเธอคิดอะไร คิดมาก เขาแค่อวยพรงานแต่ง
สำหรับพี่นัทนะก็ รองนายกนะครับจริงๆคือหลายคนอาจจะเข้าใจบริบทนะว่าผมเป็นลูกน้องจริงๆผมเป็นเป็นน้องก็น้องน้องคนหนึ่งที่แกช่วยเหลือผมต้องยอมรับผมคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบพี่นัทนะ แต่ส่วนหนึ่งคือแกช่วยเหลือผมจริงๆผมจะปฏิเสธคนที่เขาช่วยผมมันคงลำบากเราก็ช่วยสังคมใครช่วยกับผมผมยินดีแล้วพี่นัทเนี่ย เบื้องหลังเลยก็คือเขาเป็นคนที่ทำเยอะ ช่วยเยอะอย่างถนนเนี่ย เป็นล้านเนี่ยแกก็มีมูลนิธิของแกที่คอยช่วยเหลือ โรงครัวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายวันละแสนกว่าที่เราทำเนี่ยถ้าไม่ได้ ทางมูลนิธิของพี่นัทช่วยหรือเพื่อนๆของพี่นัทมาช่วยเนี่ย ผมว่าก็คงขับเคลื่อนได้ไม่ไม่ไม่นาน
คนเราเป็นคนจริงอยู่สังคมอย่าไปกลัวอะไรไม่มีใครทำอะไรกันได้หรอกครับใครทำอะไรกันก็ทำนัดด้วยแล้วกันนะครับ เอาถูกต้องครับใครอยู่ด้วยกัน
ไงเพราะว่าก็ไม่เคยคุยกันนะครับ แล้วผมผมคิดว่าถ้าถ้าอยู่ในสภาในพัฒคือคือผมในมุมของประชาชนนะผมคิดว่านักการเมืองอ่ะเขาน่าจะรู้จักกันหรือคุยกันง่ายกว่าผมอ่ะผมเชื่อผมเชื่อว่าถ้านักการเมืองเขาติดต่อกันน่ะน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่านะซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรเขาถึงฝากให้ถึงผมเป็นคนที่ไป ไปไปสอบถาม
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ ในคืนที่ฝนร่วง จากฟ้า
ให้หอนคนผ่านสุขที่ล้วนสำลา
บอกผมหน่อยมันมีเหตุผลไหม คุณไม่ชอบเขา แล้วไม่ชอบผมเรื่องอะไรอะ
จริง
ผม ต้องแยกแยะ
อืมเห็นด้วย
ผมต้องรับผิดชอบพฤติกรรมของทุกคนเหรอ
ต้องแยกแยะ
ทุกคนบอกผมหน่อย วันนี้ที่ผมเลือกเดินทางมาที่พะเยาอย่างแรกเลยก็อยากพบปะกับคนพะเยาและอย่างที่สองก็คืออยากจะขอบคุณพี่นัทด้วยก็คือการที่ผมออกไปช่วยสังคมนะเจอกับคนเยอะแยะมากมาย พี่นัทก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนในการช่วยสังคมของผมตั้งแต่วันแรกๆเลยแต่อาจจะไม่ได้แบบมาเป่าประกาศนะครับก็วันนี้ถือเป็นการขอบคุณจากใจของน้องคนหนึ่งที่อยากมาทำให้พี่นัทผมคนเดียวก็คงจะไม่พอนะผมอยากให้ทุกคนตบมือให้พี่นัทเป็นกำลังใจพี่นัทขอบคุณที่พี่นัทสนับสนุนกันจอมพลังหน่อยได้ไหมครับ เอาละครับ
ทุกคนอย่าคิดมาก คือถึงแม้ว่าเขาจะสนิทกันน่ะ มันก็ไม่แปลกเว้ย คือทุกคนมีเพื่อนเป็นนักการเมืองได้ คุณกันแกก็แฟร์ แกก็ยอมรับว่าแกสนิทกับคุณธรรมนัส ดังได้เพราะคุณธรรมนัสคอย support อยู่เบื้องหลัง คุณคิดดูนะ ติดต่อกับหน่วยงานราชการที่คุณกันไปช่วยคนน่ะ ติดต่อตำรวจ พม มหาดไทย กองทัพ ถ้าไม่มีคนมีอำนาจ ถ้าไม่มี back อ่ะ มันติดต่อไม่ได้ แล้วพอคุณกันแกดังอ่ะ แกก็ไม่เคยเอาต้นทุนแฟนคลับของแกเนี่ย ไปโจมตีใครหรือพรรคไหนนี่ ใช่ไหม
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพรรคส้มนะก่อนหน้านี้คุณโรมอ่ะไปที่ชายแดนนะกับคณะของพรรคประชาชนนะนะนะแล้วก็บอกว่าต้องทำกล้องวงจรปิดที่ชายแดนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะผมก็นึกว่าท่านจะเป็นคนทำแต่สุดท้ายอ่ะเป็นเป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ไปติดที่ชายแดนทั้งหมดถ้าเอาจริงนะ ทำเลยยินดียินดีช่วยนะครับแต่แต่ถ้าเราแค่พูดอ่ะเป็นเอามันหรือว่า ในบริบทคือถ้าถ้ามันเป็นเกมการเมืองอ่ะผมผม ผมว่ามันจะไม่มีประโยชน์เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมอยู่ที่ชายแดนนะคุณโรมกับคณะกรรมาธิการของของท่าน
ความมั่นคง
ไปกันเยอะเลยนะครับแล้วก็พูดว่าเนี่ยต้องติดกล้องวงจรปิดติดนู่นติดนี่นะ สุดท้ายมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เป็นคนทำกล้องวงจรปิดที่หนองยาแก้วหนองจานทั้งหมด
มันก็เป็น
นะครับก็คือวันนี้ผมผมผมไม่ได้ว่านะผมเป็นคนจริงจังในการทำงานถ้าถ้าแค่พูดนะ
หน้าที่หน่วยงานรัฐปะวะ
แล้วไม่ทำมันเสียเวลา เวลาเนี้ยคนพูดเยอะแล้วต้องการคนทำ
พรรคส้มแค่อยากเบี่ยงเบนประเด็นให้นักสิทธิ์หรือเปล่า สสพรรคประชาชนขอให้ผมช่วยสุดท้าย เงียบไม่มีใครติดต่อเราก็นึกว่าเอาจริง จริงอย่างที่คุณกันบอกว่ะ fake news แม่งโคตรเยอะเลย ทุกคนต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่ระวัง fake news ด้วยนะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ